สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Batman Vengeance นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดเผยสูตรในเกม การ Unlock สูตรในเกมที่มีเงื่อนไข ท่าโจมตีพิเศษ และจะเกริ่นบอสให้ฟังคร่าวๆนะครับ เอาละครับไปลุยกันเลยฮะ มาเริ่มจากสูตรกดภายในเกมกันนะครับ ที่หน้าจอหลักนะฮะ ก่อนจะเริ่มเล่นเกมนะครับ ให้กดปุ่ม L R Y Y ถ้ากดติดนะครับจะได้ยินเสียงชวิงนะครับเบาๆ สูตรนี้นะครับจะทำให้ Batarang กับ Electric Batarang นะครับใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะไปทดสอบดูนะครับ ลุย อ่าเดี๋ยวผมกดเข้าเมนูนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านขวานะฮะ นี่นะครับ Batarang นะครับ มี เก้าสิบเก้า ชิ้น Electric Batarang ก็เช่นกัน อ่ะ ผมบินไปหาศัตรูแป๊บนึง กระโดดไปแล้ว อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะฮะ นี่ Batarang ในการปาจะเป็นมุมมองที่หนึ่งนะฮะ อ่ะปาไป ปาไป เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่ามามาเป็น Electric บ้าง นี่แน่ทำให้ศัตรูช็อตนะฮะ ทำให้เล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อมีสูตรนี้เนี่ย ปาเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ ไม่จำกัด ไม่ยอมลดเลยเนี่ย ปาแล้วปาเล่าก็ได้ มาดูสูตรถัดไปนะครับ จะเป็นสูตรการใช้ handcuff ได้ไม่จำกัดนะฮะ วิธีการกดนะครับ ให้กดปุ่ม X Y X Y L R R L พอติดนะครับ ก็จะได้ยินเสียงชวิงเหมือนเดิมนะครับ โอเคมา เดี๋ยวไปทดสอบดูนะฮะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ขอกระโดดไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าเมนูให้ดู handcuff ก็คืออาวุธชิ้นนี้นะฮะ จะเป็นกุญแจมือนะครับ เอาไว้จับศัตรูนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์ศัตรูก่อนแล้วกัน อันนี้จากสูตรเดิมนะครับ ขว้าง ขว้าง ขว้างเลย ขว้าง ขว้าง ขว้างอย่างเดียวฮะ ไม่ให้ขยับ อืม ยืนยกตัวไป ปกติแล้วนะครับ เมื่อศัตรูชะงักอย่างนี้นะครับ ศัตรูสามารถลุกขึ้นมาได้นะครับ ในขณะหนึ่งนะครับ เราจะต้องใช้กุญแจมือนะครับ ล็อกเขาไว้นะครับ ไม่งั้นเขาก็จะลุกขึ้นมาสู้กับเราได้ใหม่ สูตรต่อไปนะครับ จะเป็น Butt Launcher นะครับ ใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะ ในการกดนะครับ ให้กด Y X Y X L R L R ได้ยินชวิงเหมือนเดิมแล้วนะครับ เข้าเกมได้เลย ไปทดสอบกันดู มาแล้วฮะ กระโดดข้ามตึกแป๊บนึง มามาดูของกัน Bat Launcher นะครับ จะมี Remote Electric นะครับ อันนี้นะครับ ไม่สามารถใช้กับคนได้นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในการแก้ปริศนาหรือกลไกบางอย่าง อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเน็ตนะครับ อันนี้ใช้กับคนได้ ก็จะเหมือนกับ Butt Cuff นะครับ ใช้จับศัตรูได้เลยในระยะไกลนะฮะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ Stunner นะครับ จะทำให้ศัตรู stun ก็จะเหมือนกับอันนี้นะครับ Electric Batarang นะฮะ แต่อันนี้จะทำ damage แรงกว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เปลี่ยนแป๊บหนึ่ง นี่ stunner ก่อนแล้วกันนะฮะ ศัตรูมาแล้ว ทำไงดี ยิงเข้าไป ช็อตเลย ล้มลงไปเลยตรงนั้นไม่ต้องเข้ามา อ่ะ ยิงทีนึง เห็นไหม จะล้มเลย อ่ะ แล้วมาดู เออ อ้าว ไม่มีดีกว่า ลืมไป เอาไปใช้เน็ตแล้วกันนะฮะ ผมว่าผมจะปา damage ให้ดูว่ามันต่างกัน แต่ถ้าเน็ตนะครับ จะทำให้ศัตรูนะครับ ถูกจับทันทีนะฮะ เออ ก็ประหยัดนะครับ สามารถโจมตีระยะไกลได้จับศัตรูได้เลย และสูตรกดสูตรสุดท้ายนะครับ จะเป็นการปลดล็อกท่าโจมตีพิเศษทั้งหมดนะฮะ วิธีการกดนะครับ ให้กดปุ่ม L L R R L R L R อ่า โอเค ได้ยิงชวิงแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกัน เดี๋ยว start เกมนะครับ มาดูตรง information นะฮะ นี่นะครับ power move นะครับ จะ unlock มาหมดเลยนะฮะ The Hammer นะครับ Clean Sweep Spin Out The Take Down Light Out นะครับ ถ้า power move นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูทีหลังนะฮะ มาต่อกันในเรื่องของการ unlock สูตรภายในเกมนะครับ สูตรภายในเกมนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า สูตรนะฮะ จะต้องเก็บไอเทมที่เรียกว่าซองจดหมายก่อนถึงจะใช้งานได้ ก็จะมี A ถึง E นะครับ เก็บอันไหนก่อนก็ได้ เพราะว่าจะ unlock มาทีละสูตรนะครับ ผมก็จะพาไปเก็บซองนะฮะ ว่าอยู่ที่ด่านไหนบ้าง ด่านที่ผมจะพาไปดูนะครับ ก็คือ Gasworks นะครับ ในด่านนี้นะครับ จริงๆแล้วผมเก็บไปแล้วนะฮะ แต่ผมจะย้อนสถานที่ให้ดูแล้วกัน โอเคปะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ฝ่าลงมาประมาณสองชั้นนะครับ สถานที่นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อนละกัน ที่เราจะไปนะครับ ก็คือท่อระบายน้ำนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมหมุนภาพให้ดูสักนิดนึง จะได้เห็นฉากนะครับ ว่าอยู่ตรงบริเวณไหน มา ให้เราบินไปเลยนะฮะ ต้องเรียกว่าล่อนสิ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ รังมันแตกได้นะฮะ ต้อง control ให้ดีๆหน่อย อันตรายอยู่เหมือนกัน ชึบ อันนี้มันสูงด้วย บางอันมันก็จะต่ำนะ เดี๋ยวต้องรอก่อน เฮ้ย เฮ้ย อย่าอยู่ที่นานๆ เดี๋ยวมันหล่น โอเค อันนี้มันต่ำอยู่ เดี๋ยวรอให้มันขึ้นสูงก่อน สักนิดนึง อ่ะ โอเค กระโดดขึ้นไป ที่จริงแล้วนะครับ จะอยู่ตรงมุมนี้นะฮะ นี่ผมจะส่องให้ดู นี่ประมาณนี้แหละ หรืออยู่ข้างบนก็ไม่แน่ใจนะ แต่อยู่ประมาณโซนนี้นะฮะ มันจะมีซองอยู่นะครับ แต่ผมเก็บไปแล้ว จึงไม่สามารถทำให้ดูได้ แต่ผมมาสถานที่ให้ดูนะครับ ว่าเก็บที่ไหน อันนี้ที่มาเก็บนะครับ จะเป็นซองจดหมายที่เป็นตัว ดี นะครับ สูตรแรกที่ได้มานะครับ จะเป็นการใช้อาวุธไม่จำกัดนะฮะ มาเลือกที่ชีตนะครับ จะอยู่ข้างๆ power move นะครับ เราก็กดไปเลย ก็จะเป็นการ active นะครับ อ่ะ ผมไปหาศัตรูก่อน โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับ มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า หมดเลยนะฮะ ใช้ได้หมดเลย อ่ะ จับไป ไหนดูหน้าซิ นี่ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเต็ม เก้าสิบเก้า หมดเลย ซองต่อไปที่จะไปเก็บกันนะครับ จะอยู่ในด่าน Rooftop Battle นะครับ โอเค let's go ในตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังจะไปเก็บแล้วนะฮะ เราก็ฝ่ามาหลายตึกแล้วนะครับ ข้ามมาเรื่อยๆนะครับ จนมาอยู่ในจุดนี้นะครับ ที่ผมอยู่เนี่ย อ่ะ ขึ้นไปข้างบนก่อน ตามเส้นทางไป อาจึบ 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 จุดที่ต้องสังเกตนะครับ จะเป็นทางด้านซ้ายมือนะฮะ นี่นะฮะ ที่มีต้นไม้ โอเค ตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ ข้างล่างเป็นเหวนะฮะ ถ้าตกไปนี่คือตุยเย่นะฮะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ เราจะเดินไปริมๆนะครับ หล่นไปแบบริมๆ ก็ตอกไปอ่ะ ตามเส้นทางไปนะครับ มันจะมีทางให้เลี้ยวเล็กๆนะฮะ อ่ะ ข้างหน้านะครับ สามารถบินขึ้นไปได้นะครับ มันจะมีที่เกาะอยู่ เกาะไปเลย ตรงนี้จะมีประตูนะครับ เปิดประตู อ้าว เปิดสิ นี่เห็นแสงแวบๆไหมฮะ นี่ เราจะเจอซองจดหมาย A นะครับ เก็บมาเลย สูตรที่สองนะครับ จะเป็นสูตรเกจ power ไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวผมกด Active ก่อน อ่ะ เดี๋ยวตอนต่อสู้กับศัตรูนะครับ มา เข้าฉากต่อสู้ก่อน เห็นไหมครับ มันจะมีเกจสีเหลืองๆนะฮะ ที่เขาแวบเขาแวบอยู่เห็นปะ เกจเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ ก็คือการใช้ท่า power นะฮะ แต่ในส่วนท่า power นะครับ ผมขอฮุบไว้ก่อน อันนี้เพียงแค่มาเปิดสูตรให้ดูก่อนนะครับ ซองจดหมายชิ้นต่อไปนะครับ จะอยู่ที่ด่าน The Bridge นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาไปเก็บนะครับ อันนี้คือตอนต้นเกมเลยนะฮะ เมื่อเข้าด่านมาเนี่ย อ่ะ ยิงจับไปก่อนแล้วกัน จะได้ไม่เกะกะ ในการเก็บก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ของจะอยู่ข้างบนนะฮะ เห็นไหม มีแสงปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บนั่นน่ะ เราจะต้องขึ้นบันไดตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะต้องกระโดดอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่ามันติดอยู่ริมเนี้ย เห็นปะ เราต้องกระโดดขึ้นมาบนกล่องให้ได้ จากถังข้างล่างนะครับ กระโดดขึ้นไม่ถึงนะฮะ เราก็กระโดดข้ามมา แล้วก็มาเก็บ และสูตรที่สามนะครับ จะเป็นสูตรอมตะนะฮะ Active ก่อน โอเค ทีนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องหวั่นเกรงต่อไป แม้ว่าจะโดนโจมตีอย่างไร เอช พี ก็จะไม่ยอมลดนะฮะ อ่ะ เชิญแยบเข้ามาได้เลย ข้าจะเป็นสายแท้งที่แท้ทรูให้เจ้าได้ต่อย อืม ต่อยเข้ามาเลยฮะ เป็นไงครับ เอช พี ไม่ลดเลยนะฮะ การเป็นอมตะมันดีอย่างนี้นี่เอง และด่านต่อไปนะครับ ที่จะไปเก็บซองกันนะครับ ก็อยู่ในด่าน Plant Electrocution ทู นะครับ โอเคไป let's go สไลด์ลงมาแล้วนะฮะ กระโดดข้ามนะครับ เป็นเหว ส่วนตรงนี้ลงได้ โรยตัวช้าๆ เก็บกุญแจเอาเลยเลย โอเค เปลี่ยนเป็นแบทแก๊ปนะครับ อ่ะ จะได้ขึ้นไปข้างบนได้ มา ไปอย่างช้าๆ กระโดดข้ามไป ตรงนี้มีประตูนะครับ ถ้าไม่มีกุญแจจะไม่สามารถเข้ามาได้นะ อ่ะ มีศัตรูด้วยหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ใช้สูตรเลย อ่ะ สองอันแต้มไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนด้วย อ่า ใช้เป็น เป็นเน็ตแล้วกันง่ายๆ อ่ะ จับไปเลยนะฮะ ดูโฉมหน้าด้วย เป็นไง อื้อหือ ตัวเขียวมาเลยพี่ ผมนึกว่าเดอะฮัก ตรงนี้นะครับ จะมีซองจดหมายเป็นตัว C อยู่นะครับ เก็บมาได้เลย สูตรที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็น double damage นะฮะ แต่ผมจะยังไม่กด Active นะครับ เดี๋ยวผมจะโจมตีธรรมดาให้ดูก่อน อ่ะ มาตีธรรมดาก่อนนะฮะ สู้กับศัตรู เดี๋ยวมาดูว่าต่อยกี่หมัดตายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะต้องต่อยทั้งหมด แปด หมัดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปใช้สูตรกันดู ตอนนี้ผมก็ restart มาใหม่นะฮะ เรามาใช้ double damage กันดีกว่า Active Load ไป ตอนแรกนะครับ ต่อยไป แปด หมัดนะครับ มาดูดีว่าจะต่อยกี่หมัด อ่ะ หนึ่งหมัด สองหมัด สามหมัด สี่หมัดเท่านั้นนะฮะ ครึ่งหนึ่งเลย เป็น damage คูณสองนะครับ และซองสุดท้ายนะครับ จะอยู่ที่ด่าน สวัสดเชส นะครับ Let's go ตอนนี้นะครับ ผมก็ฝ่าเส้นทางมานะครับ มาไกลมากนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ผมก็ฝ่าจากข้างบนนะครับ หนีเฮลิคอปเตอร์นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ จากข้างบนตึกก็ปีนหลายตึกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ จะมีลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวค่อยๆตามลิฟต์ลงไปนะฮะ เราจะต้องลงไปชั้นล่างสุดเลย อ่า โอเค เดี๋ยวรอลิฟต์ลงไปก่อนนะครับ ไปให้สุดก่อน เราก็ตามลงไปเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้ลิฟต์ขึ้นไปก่อน อ่า ลงไปข้างล่างนะฮะ แล้วก็เรียกบัตเทอแรงก็ได้นะฮะ อ่า เจอละ ตรงนี้นะครับ มันจะมีแผงควบคุมอยู่นะฮะ เป็นแผงไฟฟ้า ทำลายซะ ประตูทางขวาก็จะเปิดออกนะครับ อ่ะ ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมาอีกทีนึง ตรงนี้ต้องระวังลิฟต์หนีบนะครับ อ่ะ กระโดดล่อนเข้าไป ข้างในนี้นะครับ จะมีกุญแจอยู่ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เก็บกุญแจมาละ อ่ะ รอสักครู่นะฮะ ลิฟต์มาพอดีเลย ไม่งั้นโดนลิฟต์ทับแบนแต่แน่นอน อ่ะ ลิฟต์ขึ้นแล้วออกได้ อ่ะ ขึ้นไปใหม่ อ่ะ ไต่บันไดขึ้นไป ทีนี้นะครับ เราก็ต้องรอลิฟต์เหมือนกันนะฮะ รอลิฟต์จากข้างบนเนี่ยลงมาก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปข้างบน โดยการเหยียบบนลิฟต์นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ยืน act แบบเท่ๆก่อน act art act art นี่ เป็นไง เท่ไหมล่ะ โชว์หน้าโชว์หลัง โชว์ซ้ายโชว์ขวาด้วย อ่า โอเค ลิฟต์ลงมาแล้ว กระโดดขึ้นไป อ่ะ จะเปิดเป็นภาพแบบ first แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสุดเลย ระวังด้วยนะ ถ้ากระโดดไปไม่ทันนี่โดนลิฟต์หนีบเหมือนกันนะฮะ ชั้นบนสุดนะครับ แต่เราจะไปทางด้านหลังแล้วกัน อ่ะ ทางนี้น่าจะถูกต้อง ไป เอาผิดทาง <laughs> ถูกตรงไหน อ้อมมานะฮะ ด้านหลังนี้นะครับ จะมีประตูอยู่นะฮะ ถ้าเราไม่เก็บกุญแจนะครับ จะไม่สามารถไขได้นะฮะ ข้างในนี้ก็จะมีซองตัว อี อยู่นะครับ เข้าไปเก็บได้เลย ตอนนี้เราก็ได้ซองครบแล้วนะฮะ และสุดสุดท้ายนะครับ จะเป็นการล่องหนนะฮะ อ่ะ active ไปเลย ตอนนี้นะครับ ตัวละครผมนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเงาเงานะฮะ มองแทบไม่เห็นเลย ซึ่งศัตรูก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมศัตรูมองเราไม่เห็นละ แต่ถ้าเราไปชนศัตรูล่ะ ศัตรูก็จะมองเห็นนะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ในการค้นหาซองจดหมายนะครับ ก็ครบทุกด่านแล้วนะฮะ เพื่อทำการ Unlock ทุกสูตรนะครับ มาต่อกันในเรื่องของท่าโจมตีพิเศษกันต่อนะฮะ หรือ Power Moves นั่นเอง ท่าแรกนะครับจะเป็น The Hammer นะครับ ในช่องนะครับก็จะบอกวิธีการกดอยู่นะฮะ โอเคมา เจอศัตรูก่อน จะต้องเข้าสู่โหมดต่อสู้แบบนี้นะครับ และในการโจมตีนะครับจะต้องให้เกรดเต็มนะครับ เกรดที่เป็นสีเหลืองนะฮะ ตอนนี้เราก็มีสูตรแล้วก็ใช้ไปเลย อ่ะ เข่าลอยแล้วก็ทุบหัวนะครับ จบไปอย่างง่ายๆอย่างนั้นเลย มาดูท่าต่อไปนะครับ Clean Sweep โอเคมา มาเลยครับพี่ นี่ปาระเบิดควันไปก่อน เอาต่อยวิดีโอด้วย หนึ่ง สอง อ่ะใช้ท่าเลยนะครับ เตะยอดหน้านะครับ แล้วก็สกัดขานะฮะ มาต่อกับท่าที่สามนะครับ Spin Out นะครับ วิธีการกดก็จะมีบอกอยู่แล้วนะฮะ โอเคมา มาเลยครับพี่มา มาใช้กันเลยเป็นยังไง อ่ะ ทำการสวนกลับนะครับ ตีเป็นคอมโบเลย เตะยอดหน้าแล้วก็จับเหวี่ยงปิดท้ายนะฮะ เป็นไงล่ะ ไอ้หนู ค่อยๆเดินไปจับด้วยนะ เมื่อกี้ <laughs> มาต่อกับท่าที่สี่นะครับ The Takedown นะฮะ มา Let's go อยู่ไหนไอ้หนู มาดิ อืม ใช้เลยนะครับ ต่อยปลายคางนะครับ มึนนะฮะ ก่อนที่จะต่อยหมัดตรงเข้าไป ล่วงเลย และท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่ห้านะครับ Lights Out นะฮะ โอเคมา แอบรอเธออยู่นะจ๊ะ มาไม่รอละมา มาซัดกันเลยดีกว่า อืม ใช้เลยนะฮะ นี่กระโดดหลบนะครับ เตะปลายคาง ก่อนที่จะชาร์จหมัดแล้วก็อัปเปอร์คัตไปนะครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ และท่าโจมตีพิเศษนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ บอสในภาคนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง โจ๊กเกอร์ เป็นวายร้ายหลักของเกม ซึ่งเป็นตัวแรกและตัวสุดท้ายของเกม สอง มิสเตอร์ฟรีซ เป็นบอสที่ใช้ปืนน้ำแข็งในการโจมตี สาม Poison Ivy ในเฟสหนึ่งจะได้สู้กับมนุษย์พืช ส่วนในเฟสที่สองนะครับจะได้สู้กับสัตว์เลี้ยงพืชกลายพันธุ์ของเธอ สี่ เฮลิคอปเตอร์ตำรวจ เนื่องจากว่าแบทแมนถูกใส่ร้ายว่าเป็นอาชญากร ห้า Rocket Man จรวดแมนพร้อมกระชากแบทแมนให้เป็นจุน นี่ก็เป็นบอสภายในเกมที่อยู่ในภาคนี้นะครับ เอาละครับ แบทแมนในภาคนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆ หรือมีอะไรที่ผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ